สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ 13 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะ จากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะในคลิปนี้นะคะ ปู่มีแนวทางมาฝาก 3 แนวทางค่ะ มีเชือกผูกข้อนะคะ แล้วก็ช้างสามเศียร ปิดท้ายก็คือแนวทางของครูจันทรล่างเม็ดเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้ค่ะ แนวทางทั้งหมดทั้งมวลของปู่ยาเทวดาที่แอดบอกมาสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ นมัสการค่ะ
เออเดินพรเด้อเบิ่ง รวย456มันเลยมันสลัดเด้อ
ผู้คะ อันบ่ชัดไหมคะผู้คะ
บ่ชัดดิ
ค่ะ
บ่ชัดวะ
มันเป็น
ชัดไปชัดไป
อันมันเป็นเสียงขาดๆหายๆนะคะปู่
เออคือถืออยู่บ่ดีวะ
ขึ้น
แม่น
ขึ้นแล้วว่าค่ะปู่เมื่อวานนี้ FC ก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่โอ๊ยคือบ่ชัดแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฟังบ่ค่อยชัดค่ะปู่
เออมันขึ้นแล้ว
ค่ะ
เดินพรเด้อได้ยินบ่บัด
ได้ยินแล้วค่ะปู่
เดินพรครับที่ตัวแอดมิน เบิ่งแล้วรวย เบิ่งแล้วรวย456เบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวยเมืองด้านพุทธรัตน์ แฟนคลับทั่วประเทศ
ค่ะปู่กราบนมัสการนะคะปู่คะ อันข้าน้อยเห็นปู่ส่ง น้ำตาเทียนมาข้าน้อยก็เลยโทรมาถามสันนี่ค่ะปู่
ต้องมาถาม
ค่ะ
ตรง เขาจะมาเอาเจียบผมว่ามาเอามันมา จังหวัดแพร่พุ่นเนี่ย
ป้าดเพิ่นคือว่าไก่แท้
เพราะพี่น้องเพิ่นอยู่ขอนแก่นบัดนี้เพิ่นได้ส่งเสียรีมา
โอ้เพิ่นส่งกะหรี่มา
เออสองมื้อด่วนเด้อ ส่งเสียผูกว่ามา
ค่ะ โอ้เพิ่นส่งค่ะค่ะปู่นวลมันเพิ่นมาเองโอ้ยก็ไก่โพด
วิญญาณก็มาน้ำกองน้ำเสียรีเลยล่ะ
<laughs> ค่ะ
ผู้เฒ่า70กว่าพุ่นน่ะเพิ่นผูกคอตายคนเห็นอยู่หน้าบ้านได้ว่าซั่นเพิ่นเว้าฟัง
ค่ะ
เสียไว้อยู่
ค่ะ
เออ ว่า
อันเลขเชือกเนาะค่ะปู่เนาะ
เออ
ค่ะ
นั่นล่ะเพิ่นเขียนนั่น เพิ่นส่งมาแล้วก็ได้เฮ็ดมื้อนี้ล่ะเฮ็ด มา เฮ็ดน้ำตาเทียน
ค่ะ
เฮ็ดน้ำตาเทียนก็งามดีเด้
ค่ะปู่
กินตุ๊บๆแล้วคันคอพุ่นเอาเสียใส่คอเฮ็ด
ค่ะ ค่ะ
5 มี9
มีห้ามีเก้านะคะปู่
สามตัวสองตัวก็35
มีห้ามีเก้ามี35ติค่ะปู่
บัดนี้เพิ่นกระซิบให้65ว่าซั่น
อ๋อกระซิบ65ค่ะ ค่ะ
ล่างสองมือล่ะ
ค่ะ
เออ
มีห้า
นี่หา เอาพี่มี65แม่กระซิบได้หูแม่
ค่ะ
ที่พญมุ่นพุ่นน่ะนี่หามีหามีหกอะเพิ่นมากระซิบผีมากระซิบ
ค่ะ
นั่นคันคอแล้วก็กินตัวกินเหม็นเนี่ย
อืม
เจ็บเจ็บสั้นหมดละเพิ่นบอกไปนะเพิ่นเอาไว้นี่ได้เพิ่นนะ
โอ้
บ่ขึ้นอยู่เพิ่นเอาไว้นี่ได้เดี๋ยวสิเอาใส่ข้อปัดเกี่ยวเราอยู่น่ะ
โอ้โอ้ปู่อย่าเอาใส่คอเด้อคือตอนไหนเห็นบ่ปู่มันสิหัดคอเด้
เออเฮ้ยว่านั่นก็ไหลเลยล่ะ
ฮัลโหลค่ะปู่
ลองเบิ่งล่ะนี่ชื่อนี่ล่ะจะไปจอด549
549ว่าติค่ะปู่
เออ35
549 35ค่ะ
พี่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่มาเพิ่นเอามาแพร่พุ่นเนี่ย
ค่ะปู่
พี่นะพี่นะครับเจ้าหน้าเบิ่งเนี่ยเพิ่นเอาเกี่ยวผูกคอมาเบิ่งเจ้าโดนเราได้บ่ได้เฮ็ดเกี่ยวผูกคอเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะปู่
ป่านนี้กรุงเทพมาอีกเรียบาด
กรุงเทพเพิ่นมาเฮ็ดหยังคะ
เจ้าหั่นบ่ได้ลงมันหลายๆเลยบ่ลงให้ลงเท่านั้นบอกเอาก็ได้
ค่ะ
เม็ดเดียวเลยกรุงเทพมาเอาเหรียญรอห้าสร้างสามเสียน
เอ้า
สวมมงกุฎเด้อ
โอ้แม่นที่เพิ่นเอามางวดที่แล้วบ่ค่ะปู่
ว่าคนละคน
โอ้คนละอัน
นั้นบ่นี่โทรมาอีกอยู่มาอยู่บ่บุ
เออ ค่ะเอาสร้างสามเศียรอันได้ตัวใดนะคะปู่
นะ
สร้างสามเศียรได้ตัวใดนะคะปู่
สร้างสามเสียนได้อันที่ไปส่งก็ดีก็มาได้305เนี่ยตัวเดียวเลย
โอ้สร้างสามเศียรนี่ได้305ค่ะ
มาจากกรุงเทพฯพุ่นเนี่ยมาแล้วก็กลับเลยกลับปั๊มหมูรถเก๋งเนาะ
ค่ะ
รถนี่เนาะ
ค่ะ
รถเพิ่นหนีก็แล่นได้แล้ว นะได้เม็ดเดียวแล้วก็จับให้เพิ่นอันส้มพุ่นก็จับให้เพิ่นตัวนี้เนี่ยจับ94 95
94 94 95ค่ะปู่
เออ94 95แล้วก็35
35ค่ะ
เออจับให้เพิ่นซ้ำนี่ละ
ค่ะ
บัดนี้ซุมนี้จับให้30
ค่ะ
0
30แล้วก็ตัวใดนะคะปู่
50
ค่ะ
แล้วก็ 50
ค่ะ 305 3050ค่ะปู่
30 50แล้วก็35
ค่ะ
แต่ว่าวงกลม50เม็ดเดียว
ค่ะ
35แล้ว
จ้า
เอากันหมดเลยม่วน
แม่นอยู่ค่ะโอ้ยตัวนี้จะมันดังเนาะค่ะปู่งวดนี้
ดังซ้ำเดียว
ดังแล้วค่ะโอ้
อืม ปล่อยก่อนหมู่เนาะ
พวกค่ะ แม่นค่ะปู่
ปล่อยก่อนหมู่
ค่ะ
มันดังที่จังได๋แล้ว
<laughs> คุณจันทร์เพิ่นมาแน่บ่ค่ะปู่คะ
มามันขึ้นกับมา
ค่ะ มาวางไหนครับปู่คะ
ขึ้นเรามา
ค่ะ
แต่ว่าเอาบักเป้ามาให้หาหน่วย
อืม
นี่เพราะฉะนั้นไปเฮ็ดข้าวละซองเฮ็ดหมึกบวชบักเอือบวชมันบวชบักแตง
ค่ะ
บวชให้มันได้หาย่างถวายหาวัดเพิ่น
ค่ะ
แต่ว่าผมตีว่าจังไดล่ะไม่ยากหยังคนมนต์ก็50ตัวล่างมาสั่นแล้วว่า
อืมค่ะปู่
เราก็ได้
เอ้างวดนั้นก็บักพร้าวสามหน่วยหั่นตัวเนาะค่ะปู่
เออสามหน่วยก็03แล้วว่าเม็ดเดียว
ค่ะ อันนี้ก็บักพร้าวห้าหน่วยเนาะค่ะปู่
หาหน่วยมันขึ้นหาหน่วย
ค่ะ
เออไม่เหรียญเดี๋ยวสิส่งไปให้อยู่เดี๋ยวสั่งคนอยู่อยู่กำลังสั่งคนเด้อ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะปู่
โยมก็สั่งมาหลายเดี๋ยวสิส่งให้อันผู้นี้ก่อน
จ้ะ
ได้ฟ้อนเด้อนี่เดี๋ยวสิให้ฟ้อนญาติโยม
ค่ะ
จนว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดลูกมดลูกเจริญเด้อ FC เบิ่งพิจารณาเบิ่ง เจ็บผูกคอโดนแล้วเด้บ่ได้มามันตึบไปเสีย
ค่ะ
ก็ตะไก่เนี่ยตายมาตะแพงมัน สมัยใหม่ทรงเสียหลีเลยปิ้วว่าหอด
<laughs> ค่ะปู่
เออเพิ่นนำมาคือเก่าล่ะมาใส่ข้อตึบๆเหมือนกันสิใส่ข้ออธิษฐานให้เพิ่นมาบอกอยู่
ค่ะ
ฝันจังไดเหมือนกันพิจารณาเบิ่งหั่นล่ะ ให้ FC พิจารณาเบิ่ง 549 594ก็ได้
ค่ะ
ผู้มัก594ล่ะ49ผู้บ่มัก
ค่ะ
ผู้มัก594ไปนี่59ไปนี่ละ
ค่ะ
นี่นะครับ35แล้วก็สร้างครับ 305
ค่ะ
แจงให้ดอกปู่ก็แจงให้แล้วล่ะได้สิแจงอีกจับตรงนี้ก็เอาอีกก็ได้แต่วันนี้ก็ แล้วให้มีความสุขความเจริญให้โชคๆเด้อวันที่16สิงหาคมนี่
ค่ะ
ฟังเป๊ะไปเลย
ค่ะ
เลยมีผู้จองเหรียญกะ จองไว้ก่อนเดี๋ยวลงซื้อลงหยังเด้อก็สิช่วยส่งไปทยอยทยอยส่งไปเรื่อยๆละ
ค่ะปู่
เออ ให้แอดมินเดินทางปลอดภัยให้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ เบิ่งแล้วรวย456เบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวยมูลานพุนสลัดแฟนครับกดไลค์กดแชร์ติ้วติ้วกดได้กดยังค่อยสิได้เหรียญเนี่ย
ค่ะแม่นค่ะปู่
เออบ่ได้กดบ่กดบ่ได้เลยเพราะว่าสิบ่เห็น
ค่ะปู่
เออคันกดปุ๊บเห็นปั๊บเออ จองเหรียญเหรียญปู่ศิลารวย
ค่ะ
ใส่เฮาอธิษฐานคาถาอยู่หั่นน่ะคาถาอยู่ข้างหลังเฮาก็ท่องเอาคาถาเพิ่น
ค่ะ
เออท่องเอา
ค่ะ
ให้รวยให้ไปตัว
ค่ะปู่
เออ ก็ทุกคนเด้อทุกคนเนาะเดี๋ยวเป็นพร้อมเด้อ
ขอบคุณปู่ค่ะ กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ ในคลิปนี้มีสามแนวทางพี่น้อง มีเชือกนะคะ เชือกผูกคอ แล้วก็ช้างสามเศียร แล้วก็ครูจันทรนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าแนวทางเพิ่นก็ได้มาซ้ำๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับเชือกนะคะ พี่น้องคะ เพิ่นได้มา 549 594 นะคะ บัดนี้จับออกมาเป็นสองตัวจากสามตัวนะคะ ก็สิเป็น 94 95 นะคะ 94 95 59 แล้วก็มี 35 35 นี่เพิ่นคือมาคู่กันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กระซิบนะคะ เพิ่นมากระซิบนะคะ เจ้าของเชือกนะคะ เพิ่นมากระซิบ 65 นะคะ พี่น้องคะ 65 เชือกเส้นนี้ปู่ว่า โอ้ กลิ่นแฮงนะคะ กลิ่นตึงเลยว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นมากระซิบเด้อพี่น้องเด้อ 65 นะคะ พี่น้องคะ วันนี้ช้างสามเศียรนะคะ ช้างสามเศียรนี้ ช้างสามเศียรนี้มาจากทางกรุงเทพฯ เพิ่นได้เม็ดเดียวคือ 305 เด้อพี่น้องเด้อ 305 นะคะ 305 บัดนี้ปู่ก็มาจับสองตัวให้ค่ะ ก็สิเป็น 3050 กับ 35 ปู่วงกลมอยู่ที่ 50 นะคะ บัดนี้ครูจันทรนะคะ ครูจันทรลาวก็เอาบักพร้าวห้าหน่วย ลาวก็เลยว่าล่าง 50 เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางมื้อนี้ที่ปู่ยาเทวดานำมาฝากนะคะ พี่น้องคะ จั่งใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทางช่องการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเด้อ แอดปวดหัวนะคะ แอดก็เลยหนีบแบบนี้นะคะ พี่น้องคะ แอดปวดหัว ตึบๆ อยู่หม่องนี้นะคะ พี่น้องคะ เอา ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ